นะครับ โอ้ ขออีกสักรอบครับขออีกสักรอบ โอเคนะครับผมคุณลูกค้า
สวัสดีครับวันนี้นะผมมาพบกันกับผมเหมือนเดิมนะครับกับฟุก KRsmartCar วันนี้มีรถซิ่ง1คันนะครับผมเพิ่งจะเข้ามาใหม่เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเป็น Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 2.5L ปี 2012 จดทะเบียนปี 2013 นะครับผมมาในราคาเพียงแค่ 479,000 บาทนะครับผมเป็น 4 ประตูเตี้ยแท้นะครับแล้วก็ได้เครื่องยนต์ 2,500 ด้วยอันนี้ก็คือเป็นเครื่องยนต์ยูโร 3 นะครับก็จะมีเป็นกรองน้ำมันเครื่องที่อยู่ด้านบนนะครับและคันนี้จะมีความพิเศษความโดดเด่นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราก็มาเริ่มชมกันได้เลยนะครับสำหรับด้านหน้าอันนี้เจ้าของเดิมเขาใส่มานะครับผมก็เป็นตัวปิดโลโก้นะครับเป็นแผ่นเพจปิดโลโก้ งาน ก็คือเป็นสีไทเทเนียมนะครับผมแล้วก็เป็นกรอบป้ายไทเทเนียมนะครับ แล้วก็มาดูด้านข้างกันต่อนะครับผมด้านข้างนี้นะครับทางเราได้ทำการเปลี่ยนล้อแม็กใหม่ยางใหม่ให้1ชุดนะครับให้มันดูเข้ากับตัวรถเพราะว่ารถเนี่ย ตอนที่เข้ามาก็คือเป็นล้อเขาใส่ล้อกระทะมาแต่ว่ารถมีทรงมาแล้วนะครับเราก็เลยจัดการเปลี่ยนล้อแม็กใหม่ยางใหม่ให้1ชุดนะครับผม ก็มีแถมรถล้อใหม่แล้วก็ ที่ปิดดุมนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นขนาด245 45ขอบ18นะครับผมแม็กใหม่ยางใหม่ทั้งชุดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับผม ตัว L นะครับก็กระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็ มือเปิดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับผมด้านในนะครับก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผมเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ เดี๋ยวเราดูตามซอกตามมุมประตูต่างๆนะครับผม โครงสร้างเดิมนะครับผมโครงสร้างเดิมนะครับ น็อตประตูอะไรพวกนี้นะครับผมไม่มีรอยขยับนะครับผม แล้วก็ในโฉมนี้นะครับผมพวกคอนโซลแล้วก็แผงประตูนะครับจะเป็นสีดำตัดกับสีครีมนะครับผมเดี๋ยวเรา จะแกะให้ดูนะครับผม อันนี้ยังแน่นๆอยู่เลยนะครับผม เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ โอเคนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวรอรับเข้าตรวจสภาพนะครับแต่ถ้าลูกค้าจองก่อนก็ รับรถก่อนได้เลยนะครับ 4ประตูเตี้ยแท้นะครับผม โครงสร้างเดิมๆสวยๆเลยนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันต่อนะครับ ก่อนที่จะไปนะครับผมเดี๋ยวแวะดูตรงนี้นิดนึงนะครับกระบะก็คือของเดิมอยู่นะครับผมก็จะมีเป็นซีลกาวกระบะนะครับแล้วก็เม็ดอาร์กระบะนะครับ โอเคครับผมแล้วก็ล้อด้านหลังนะครับเป็นล้อชุดเดียวกันขนาดยางเท่ากันนะครับคุณลูกค้าขนาดยางก็245 45ขอบ18นะครับ ล้อก็ปิ้นๆนิดนึงนะครับผม แล้วก็มาดูด้านท้ายกันต่อนะครับคันนี้ แม็กไลเนอร์นะครับ เจ้าของเดิมเขาไม่ได้ใส่มาทางเราก็ ใส่ให้เรียบร้อยนะครับผมแม็กไลเนอร์นี่คือเบิกของใหม่ใส่ให้เลยนะครับ ด้านท้ายเนี่ยเขาจะมีเป็นโลโก้พวกนี้นะครับผมแล้วก็มือเปิดจะเป็นสีเดียวกับ ตัวรถแล้วก็ ด้านข้างก็จะสีตรงกันนะครับเดี๋ยวดูช่วงล่างกันนิดนึงนะครับผม นี่ป้ายทะเบียนแต่เราเปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้วนะครับ ท่อเขาก็เป็นท่อออกน่าจะเป็นท่อออกที่เดิมนะครับผมไม่ใช่ท่อออกหน้าเพลา เป็นท่อเลสมาออกมันก็กึ่งๆจะออกท้ายแล้วนะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวเรา ค่อยสตาร์ทให้ฟังนะครับผมคันนี้ก็รถเขาก็มี remap กล้องหลักมาอะไรมานะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบซิงจ่าขนาดนั้น ด้านหลัง โอเคครับผมเนี่ยตามซอกตามมุมต่างๆนะครับ ก็ให้ดูกันแบบละเอียดละเอียดเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดู ด้านหน้ากันต่อนะครับเบาะนี่คือเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผม นั่งนุ่มๆสบายๆ ด้านข้างนี้นะครับผมก็จะเป็น พวก พวงมาลัยพวกนี้นะครับผมแต่ว่ารุ่นนี้ยังไม่มีแอร์แบ็กนะครับคุณลูกค้า แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวปรับเลนกระจกไฟฟ้านะครับผมกระจกข้างเนี่ยปรับเลนไฟฟ้านะครับแต่ว่าพับยังพับมืออยู่ แล้วก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก นะครับ แล้วก็กุญแจนะครับผมจะได้เป็นดอกรีโมทแบบนี้นะครับ1ดอก โอเคก็เดี๋ยวเราไปรับชม ด้านในกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามารับชมภายในกันนะครับ ก็สำหรับภายในนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงแป๊บหนึ่งนะครับพอดีเซตเรื่องจอไว้ให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันก่อนนะครับผม คันนี้ก็คือ4ประตูโฉมเนี้ยนะครับ เขาเรียกว่าเป็นโฉมที่ว่าเพิ่งจะเปิดตัวนะครับผมเรื่อง ระบบความปลอดภัยนะครับ Airbag ในโฉมเนี้ยมันจะยังไม่มีนะครับผม คันนี้ก็เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 กิโลนะครับผม 100,000 กับ 3,000 โลนะครับถ้าเลขกลมๆก็อยู่ที่ประมาณ100,000 โลนะครับผมแล้วก็ เข้าเช็คศูนย์ของทาง KR Smart Car เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เช็คระยะที่ 10,000 โลนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นทั่วไปนะครับผมยังไม่มี Airbag นะครับแต่ว่าภายในก็คือจะเป็นสี ครีมนะครับผมตัดกับสีดำนั่นเองนะครับแล้วก็พวกคอนโซลด้านหน้าเนี้ย ไม่มีร่องรอยใดๆเลยนะครับผม เดี๋ยวลองแพนไปดูด้านนู้นกันนะครับ เดี๋ยวแพนดูเรื่อยๆเลยนะครับผม ก็ ไม่มีร่องรอยใดๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเกะด้านบนนะครับผมเกะด้านบนแล้วก็ มีช่องชาร์จไฟได้เลยได้หรือว่าเสียบ ติดกล้องหน้ารถพวกเนี้ยนะครับผมได้เลย แล้วก็จะเป็นสายเสียบแล้วก็พวก เอกสารคู่มือนะครับผม ที่อยู่ใน เล่มเรียบร้อยนะครับ แล้วก็รถคันนี้นะครับผมก็ตามที่ได้แจ้งไว้นะครับก็คือรถเพิ่งจะ มาใหม่นะครับผมก็เลยยังไม่ได้เขียนเอกสารใดๆนะครับอันนี้ก็ยังอยู่นะครับ ก็คือในโฉมเนี้ยเป็นรุ่น All New โฉมแรกนะครับผม บางคันก็มี Airbag บางคันก็ไม่มี Airbag นะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งขนาดนั้น นะครับ แล้วก็มีเป็นจอนะครับผมจอเครื่องเล่นนะครับเป็นจอบลูทูธ ครับผมแล้วก็อันนี้กด เป็นจอทัชสกรีนนะครับก็เลือกโหมดได้ดู YouTube แผนที่ทั่วไปนะครับผมได้เลยเหมือนกัน แล้วก็คันนี้นะครับผมก็คือตัว L นะครับตัว L ก็จะเป็นในคอนโซลตัว L นะครับคอนโซลตัว L ก็คือจะเป็นเก๊เปิดแบบนี้ถ้าเป็นตัว S ก็จะไม่มีเก๊เปิดแบบนี้นะครับผม คือดูที่คอนโซลนะครับแล้วก็ดูที่ภายในเล็กน้อยนะครับที่แตกต่างกัน ระบบแอร์ทั่วไปนะครับผมที่ จุดบุหรี่หรือว่าที่ช่องชาร์จไฟก็ได้นะครับผมส่วนเกียร์นะครับอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีด รุ่นนี้ก็คือเขาบอกว่าหากันยากนะครับตอนนี้เราก็คือหามาให้ได้แล้วปกติแล้วมันจะมีแต่เป็นตัว Highlander นะครับผม ตอนนี้คือเป็น4ประตูเตี้ยที่เราได้จัดการมาจำหน่ายให้คุณลูกค้านะครับ ประมาณนี้นะครับผมเลยเดี๋ยวแผ่นดูรอบๆด้านบนแล้วก็เดี๋ยวดูเบาะด้านหลังนะครับ เบาะก็คือเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับคุณลูกค้านั่งนุ่มๆสบายๆเลยนะครับ เบาะก็สะอาดนะครับผมสะอาดฝ้าเพดานด้านบนสะอาด ไฟเพดานนะครับ นี่เลยนะครับผม ก็ ด้านข้างจะมีกระจก นะครับผมด้านฝั่งคนขับยัง ไม่มีนะครับเดี๋ยวลองวนๆให้ดูกันสักเล็กน้อยนะครับผมก็คือรถคันนี้เจ้าของเดิมมาเขาก็ มีการ remap กล้องหลักมานะครับผมก็ เราจะให้ดูนะครับว่า มันจะดีหรือมันไม่ดีก็ให้ดูกันตอนออกตัวนะครับว่ามันกระตุกมันอะไรไหมนะครับอันนี้ก็คือออกตัวเนี่ยเนียนๆปกติเลยนะครับรถไม่โดดไม่เด้งไม่เด้าอะไรเลยนะครับผม ออกตัวเนียนๆปล่อยขาธรรมดาได้เลยนะครับ ปกตินะครับผมปกติถ้าสมมติทำมาแล้ว มันไม่ดีเท่าที่ควรนะครับก็รถมันจะกระเด้า นะครับเนี่ยมันจะออกแบบวืดวืดวืดไปเงี้ยก็คือคันเร่งมันไวเกินนะครับแต่คันนี้ ปกตินะครับผมคันนี้คันเร่งปกติไม่มีอะไรนะครับ คือใช้งานง่ายสบายๆนะครับผม ลองวนๆดูกันนะครับ
ของกระโจน
ก็เดี๋ยวเรารีวิวด้านล่างให้ดูนะครับผม อันนี้มันก็เบิ้ลตัดสับระเบิดปกติอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูคลิปนอกรถกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถอยอะไรปกตินะครับไม่มีอะไร หรือถ้าสมมติออกรถไปแล้วนะครับสำหรับคันนี้ วิ่งไม่ถูกใจนะครับก็ นอกรอบนะครับผมติดต่อมานอกรอบได้เลยอ่ะก็เดี๋ยวเราไปรับชมเครื่องยนต์กันนะครับผมแล้วเดี๋ยวพาไปฟังเสียงข้างนอกอีกทีนึงนะครับไป อ่ะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกันนะครับว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า นี่ เป็นยังไงครับ ถ้าไม่มีอะไร <laughs> มันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็คือเจ้าของเดิมก็คือเปลี่ยน ท่อแทนยางตรงนี้ก็คือมันไม่ได้มีผลได้ผลเสียกับเครื่องยนต์อะไรนะครับเพราะว่า มันก็เปลี่ยนแล้วรถก็ไม่ได้ว่าแรงขึ้นหรือว่าช้าลงนะครับแค่ว่า มันก็จะแตกยากกว่าที่มันเป็นท่อยางนะครับเพราะมันเป็นอลูมิเนียม แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเครื่องยนต์ยูโร3นะครับผม D-Max All New ปี 12-13 นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ยูโร3ก็คือจะมีกรองน้ำมันเครื่องจะอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็คันนี้ก็คือรถอุด EGR มาแล้วนะครับผม ส่วนพวกเทอร์โบอะไรพวกนี้นะครับยังเป็นของเดิมอยู่ นี่เขาก็ใส่กรองเปลือยมานะครับเป็นกรองดอกเห็ด นั่นเองแล้วก็เดี๋ยวเราลองดูโครงสร้างนะครับผม อันเนี้ยฝากระโปรงเนี่ยฝากระโปรงเดิมนะครับผมแต่เนี้ยมันมีรอยไขนิดหน่อย เขาน่าจะเปลี่ยนฝาคาร์บอนมานะครับแล้วพอ ปล่อยรถมาเขาก็เลยเปลี่ยนฝากระโปรงเดิมกลับนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะว่าฝากระโปรงเนี่ยมันเป็นฝาเดิมนะครับ
ฝายังสภาพสวยๆอยู่
ใช่แล้วครับผม ลองชมกันรอบๆนะครับ
ก็ยังอยู่นะครับ
ทุกจุดอยู่เหมือนเดิมนะครับผมทุกจุดอยู่เหมือนเดิม รวมมาตรงถึงแผ่นเพจ นะครับแผ่นเพจก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับผม ก็ หากันมา ได้นะครับผมปกติแล้ว4ประตูเนี่ยมันจะเป็น 1.9 นะครับผมอันนี้แล้วก็คือเป็น4ประตูเครื่อง 2,500 นะครับ ก็ออกไปแล้วก็อาจจะไปอัพเครื่องซิ่ง 3,000 อะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็ต่อยอดกันไปนะครับ เนี่ยคานหน้าเนี่ยพวกนี้นะครับผมของเดิมนะครับน็อตไม่แกะไม่ถอดนะครับผม โอเคครับผมก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ D-Max คันนี้นะครับผมรถปี 12.13 นะครับผมเครื่องยนต์ 2.5L นะครับปี 12.13 ราคาเพียงแค่ 479,000 บาทนะครับผมสนใจก็รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมและสำหรับท่านใดที่ ชื่นชอบนะครับ ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปนั้นจะมีอะไรมาให้ชมกันก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
นะครับ โอ้ ขออีกสักรอบครับ ขออีกสักรอบ โอเคนะครับผมคุณลูกค้า